มาให้ไปถามหมอคนนั้นถามปกติเขาไม่บอกหรอก นะฮะแต่ผมก็ไปถามหมอรู้จักตรงนั้นไหมเป็นยังไงบ้างก็หมอเท่าที่บอกได้ก็บอกมาแค่นี้นะครับอาจจะมีอาการอย่างอื่นนะที่ผมไม่ทราบแต่ว่าผมก็พยายามหาข้อมูลมาให้หุ้นส่วน สำหรับผมเป็นข่าวดีไหมเป็นข่าวดีนะครับที่ยังคงมีพระชนชีพเป็นข่าวดีที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วย ระบบ เครื่องช่วยระบบหัวใจหรือออกโมเนี่ย หรือแอคโมเนี่ยนะครับแทนตอนนี้ใช้พระองค์ ใช้หัวใจของตัวเองในการทำงาน นะครับก็หวังว่าพระองค์ท่านจะหายในเร็ววันนะฮะแล้วก็ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องพระองค์ภานะครับมีคนถามกับผมมากพระองค์ภามีพระอาการเป็นยังไงเป็นห่วงถามผมตลอดนะฮะด้วยความจงรักภักดีผมก็นักข่าวนะ ก็ไปหามาให้ว่าพระอาการองค์ภาเป็นอย่างไรบ้าง
ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัยและทรงรับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้สรุปการวินิจฉัยว่าพระอาการประชวรหมดพระสติเกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรงจากการอักเสบของพระหทัยจากเชื้อไมโคพลาสมาทำให้ทรงพระประชวรหมดพระสติในเวลาต่อมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัยพระปัปผาสะปอดพระวกะไตรวมทั้งพระโอสถปฏิชีวนะและติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 7 มกราคม พุทธศักราช 2566
จากการแถลงการครั้งสุดท้ายของพระองค์ภาตั้งแต่ปีที่แล้วนะพระองค์ภาก็ ยังคงรักษาตัว นะครับยังคงไม่รู้พระอาการ นะครับยังคงรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง นะครับก็มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจที่หัวใจว่าง่ายนะครับคณะแพทย์ก็ทำการรักษาจากนั้นก็เงียบไปเลยนะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น นะครับ พวกปล่อยข่าวลือนะไอ้พวกล้มเจ้าพวกต่อต้านสถาบันสมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็ปล่อยข่าวว่าสวรรคตไปแล้วนะฮะไอ้พวกที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศอ้างว่าเป็นผู้ลี้ภัยไอ้พวกทำผิดกฎหมายเนี่ยหนีคดีเนี่ยนะก็ปล่อยข่าวลือในเชิงลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ความจริงที่ผมไปเสาะหามาได้ นะครับ ก็คือว่าหลังจากที่ พระองค์ภาเนี่ยท่านมีปัญหาเรื่องหัวใจนะซึ่งหมอหลายท่านก็ลงความเห็นว่าน่าจะเกิดจากวัคซีน โควิด -19 นี่แหละ mRNA เนี่ยตัวดี นะครับที่มีผลข้างเคียงซึ่งเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกามาแล้วหลายจำนวนหลาย เป็นหมื่นรายนะมีอาการหัวใจเขาเรียกว่า เกิดเฉียบพลันขึ้นมานะแล้วก็หมดสติ อาการเดียวกันกับพระองค์ภาที่กำลัง ทำการ วิ่งซ้อมสุนัขฝึกสุนัขอยู่ก็มีอาการแบบนี้อยากเฉียบพลันขึ้นมานะฮะก็น่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ ซึ่งตอนนี้ในสหรัฐอเมริกากำลังมีการฟ้องร้องกันอยู่ในประเด็นเหล่านี้ นะครับหลังจากเกิดเหตุดังกล่าวเนี่ยนะคนใกล้ชิดราชองครักษ์หรือเจ้าที่พยาบาลตำรวจ ทหารที่ดูแลพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้ปั๊มหัวใจแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล นะฮะ ซึ่งการส่งโรงพยาบาลทราบว่าเป็น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะก็สิ่งที่ดำเนินการไปนะก็มีการเอาเครื่องออกโมนะเครื่องช่วย หัวใจเต้นเนี่ยมาใส่ นะฮะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วประมาณปลายปีนะฮะก็มีการ เขาเรียกว่าเอาค่อยๆทยอยเอาเครื่องนี้ออกหมอเขาเรียกว่าวีนก็คือค่อยๆย้ายมานะ ซึ่งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหัวใจของพระองค์ภาเต้นได้เอง ปัจจุบัน หัวใจพระองค์ภา ก็เต้นได้เองแล้วไม่ต้องใช้เครื่องแอคโมนะครับแต่อย่างใด นะครับถามว่าพระอาการตอนช่วงตอนวีนมาใหม่ๆกับตอนนี้อันไหนดีกว่าตอนปลายปีที่แล้วดีกว่าตอนนี้แต่ก็ยังคงเต้นปกติยังมีพระชนชีพยังมีชีวิตเอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านยังคงมีชีวิตยังไม่ได้สวรรคตตามข่าวลือนะครับไอ้ที่ไอ้พวกล้มเจ้าปล่อยข่าว นะครับทำไมผมถามหมอเหมือนกันนะทำไม หมอไม่ใช้มณีแดง คือหมอก็ให้เหตุผลว่าคณะแพทย์เนี่ย นะฮะที่เขารักษาอยู่เนี่ยเขามองว่ามณีแดงมันยังไม่สมบูรณ์ 100% จริงๆมณีแดงผมเป็นคนนำมาเสนอนะ ยังไม่มีความพร้อม 100% ขอให้ทดลองในมนุษย์อะไรให้เรียบร้อยก่อนและคณะแพทย์มองว่าเพื่อความชัวร์ร้อยที่สุด 100% เนี่ย ให้ใช้ การรักษาแพทย์ตะวันตกอย่างสมบูรณ์คือรักษาหัวใจรักษาหัวใจดีแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาค่อยรักษาสมองก็รักษาอื่นๆในร่างกาย นะครับตอนนี้ พระอาการดีขึ้นไหมพระอาการดีขึ้นกว่าเดิมหัวใจทำงานได้แล้วนะครับปกติดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่รู้พระอาการ ซึ่งถ้าหัวใจดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวก็จะท่าน หมอก็จะมารักษาสมองต่อนะครับเพื่อให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ฟื้นมีสติขึ้นมานะครับ ส่วนมณีแดงความคืบหน้าเป็นยังไงก็ทราบจากผลการวิจัยว่าตอนนี้มีผลการวิจัย ในภาพรวมค่อนข้างจะดี นะครับก็หมอเขาเอาชัวร์ว่าตอนนั้นบางคนอาจจะอยากใช้มณีแดงเลยเสี่ยงก็เสี่ยงอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่หมอเอาชัวร์ว่าแต่ตอนนี้ความชัวร์ของหมอเริ่มเป็นจริงแล้วนะพระอาการก็ดีขึ้น นะซึ่งตอนนี้อย่างไรก็ตามผมเรียนว่าก็ต้องรอแถลงการของสำนักพระราชวังนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการแถลงการของสำนักพระราชวังนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่พระองค์ภาฟื้นคืนสติขึ้นมานะครับซึ่งพวกเราคนไทยที่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เนี่ยนะก็เป็นกำลังใจ นะครับที่ผ่านมา หลายคนก็สวดมนต์ให้พระองค์ภาฟื้นคืนชีพนะกลับมามีพระสติเหมือนเดิม พวกเราคนจงรักภักดีก็ทำได้แค่นี้นะฮะแล้วก็มาเล่าให้ฟังผมก็เป็นนักข่าวนะก็ไปหาข้อมูลมาให้ไปถามหมอคนนั้นถามปกติเขาไม่บอกหรอก นะฮะแต่ผมก็ไปถามหมอรู้จักตรงนั้นไหมเป็นยังไงบ้างก็หมอเท่าที่บอกได้ก็บอกมาแค่นี้นะครับอาจจะมีอาการอย่างอื่นนะที่ผมไม่ทราบแต่ว่าผมก็พยายามหาข้อมูลมาให้หุ้นส่วน สำหรับผมเป็นข่าวดีไหมเป็นข่าวดีนะครับที่ยังคงมีพระชนชีพเป็นข่าวดีที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วย ระบบ เครื่องช่วยระบบหัวใจหรือออกโมเนี่ย หรือแอคโมเนี่ยนะครับแทนตอนนี้ใช้พระองค์ ใช้หัวใจของตัวเองในการทำงาน นะครับก็หวังว่าพระองค์ท่านจะหายในเร็ววันนะฮะแล้วก็ขอให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พระองค์พาเนี่ย หายวันหายคืนด้วยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะอยู่ที่ไหน จะไกลเพียงไหนกันถ้าหากว่าฉันรู้ว่าเธอลำบาก จะตามไปหา พร้อมพากายและใจเอาไปฝาก สุดขอบฟ้าไกลๆฉันก็จะมา จะห่างแค่ไหน ไม่เจอกันแสนนานจะมาปลอบขวัญฉันขอเช็ดน้ำตา อยากให้เธอยิ้ม และได้มีชีวิตที่ดีกว่า จะมาเมื่อเวลา ที่เพื่อนมีภัย เพราะเราคือเพื่อนพึ่งพายามยาก มีเพื่อนรักเท่านั้นที่รู้ว่าเพื่อนนั้นทุกข์ยังไง เพื่อนเท่านั้น ไม่มีวันที่จะมีใครทิ้งใคร สุขทุกข์ยังไงฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธอ อยากบอกให้รู้ ว่าเธอก็เช่นกัน ที่ทำให้ฉัน ก็ต้องพึ่งพาเธอ เมื่อยามที่ท้อขอแรงใจจากใครแล้วไม่เจอ ได้มองสายตาเธอ ก็อิ่มเอมใจ เพราะเราคือเพื่อนพึ่งพายามยาก มีเพื่อนรักเท่านั้นที่รู้ว่าเพื่อนนั้นทุกข์ยังไง เพื่อนเท่านั้น ไม่มีวันที่จะมีใครทิ้งใคร สุขทุกข์ยังไงฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธอ อยากบอกให้รู้ ว่าเธอก็เช่นกัน ที่ทำให้ฉัน ก็ต้องพึ่งพาเธอ เมื่อยามที่ท้อ ขอแรงใจจากใครแล้วไม่เจอ ได้มองสายตาเธอ ก็อิ่มเอมใจ เพื่อนคนนี้จะเป็น เพื่อนพึ่งพาของเธอ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวันสืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินถิ่นนักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน